แก้มบุ๋มปรียาดาเปิดใจอีกครั้งปมกระแสดราม่าในอดีตโดนแซะทำไมขุดเรื่องเก่าในอดีตออกมาพูดกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้นค่ะหลังจากที่แม่ลีคุณแม่ของดาราสาวอย่างแก้มบุ๋มปรียาดาได้ไปออกรายการรายได้อีกแล้วมีพิธีกรถามว่าเรื่องที่ร้ายที่สุดของแม่ลีคืออะไรซึ่งแม่ลีเนี่ยจะว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
แก้มบุ๋มจะได้เล่นละครกับพวกที่เขาสนิททั้งหมดแต่มีนางเอกคนนึงอะ นั่นคือเรื่องที่เราจะต้องไปหาหมอโรคจิตกันสองคนเลยเพื่อเอายามาดับว่าหยุดนะ เราเดินทางของเรามาจนเส้นสุดท้ายที่เราจะได้เล่นละครเรื่องนี้แล้วเห็นตัวตนของเราการเปลี่ยนนางเอกกระทันหันอันนี้คือพูดจากหัวใจนะว่าอดแก้มบุ๋มกลางคันเพราะนางเอกไม่ชอบถ้ามีแก้มบุ๋มเล่นด้วย
โอ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วยเหรอ
คุณลองคิดซิว่าลูกอ่ะลูกกลับบ้านมาลูกมานั่งร้องไห้ แล้วฉันนะวิ่งทั้งชีวิตน่ะแล้วลูกฉันจะรอเป็นปีเพื่อจะเล่นละครอันนี้อ่ะคุณเกลียดพวกฉันทำไมในเมื่อไปแคสโฆษณามีร้อยครั้งคุณได้เก้าสิบครั้งอ่ะแล้วพวกฉันไม่ได้เลยและณวันหนึ่งก็เป็นวันของเราวันของแม่ลีและแก้มบุ๋ม แต่แก้มบุ๋มเป็นคนดีคือแม่เราดังเพราะเขานะ แม่เราจะไม่ทรยศใครนอกจากหมดสัญญานะแม่แล้วตังค่าตัวไม่เคยทวงเลยเข้าใจเพราะเราตั้งใจที่จะเป็นดาราเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นดาราแล้วมารวยต้องการเป็นดาราเพื่อสร้างตัวตนในการที่เราจะเอามาทำอาชีพของเราและเราก็จะไม่เป็นภาระของสังคม
เมื่อคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาถามไถ่และต่างเดาไปต่างๆนานาว่านางเอกคนนั้นที่ไม่ขอร่วมงานกับแก้มบุ๋มปรียาดานั้นคือใครกันแน่หลายคนก็เดาไปต่างๆนานามากมายกันเลยทีเดียวละค่ะและงานนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตเนี่ยก็ได้โยงไปถึงนางเอกสาวอย่างขวัญอุสามณีชาวเน็ตเนี่ยก็ได้เข้าไปสอบถามเรื่องนี้และทางสาวขวัญเนี่ยก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวเธออ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปวินาทีนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋ม ไม่ได้เล่นละครด้วยกันไหมคะพี่เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องก็จะเล่นละครหรือน้องก็จะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย เออมีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะพี่ก็บอกพี่เคยเล่นละครก่อนกับน้องเขาเขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะ น่าจะเล่นละครกับที่ของดาราวิดีโอมั้ง เรื่องเก็บใจให้การเพื่อวันของเราหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่ะ เมื่อก่อนเจอกันตอนเทสงานคุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลยมันมาเกี่ยวอะไรกับพี่กะ <laughs> อะไรก็ขวานเนาะ ตอนนี้ใส่ต้มหูก่อน เอาแหละเราก็สวยสะบัดได้แล้วค่ะ
และงานนี้ก็ทำให้ทัวร์ชาวเน็ตบางส่วนก็ได้หันกลับไปแซะแก้มบุ๋มและแม่ลีทำนองว่าทำไมขุดเอาเรื่องเก่าในอดีตมาพูดจนทำให้ล่าสุดค่ะทางด้านแก้มบุ๋มปรียาดาได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้อีกครั้งจะว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
แม่ฉัน ครอบครัวฉัน พูดในสิ่งที่เคยโดน กระทำ ไม่ได้บอกว่าใคร ถ้าเธอสงสารใคร ก็อย่าเอาทัวร์ไปลงคนนั้น แค่นั้นเองค่ะ คนที่โดนกระทำสิบปียี่สิบปี เขาเจ็บไม่เป็นหรอคะ แม่เขารู้สึกไม่เป็นหรอคะ เขาเลี้ยงลูกมาด้วยความรักทุกๆคน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เข้าใจปะ คือเราอยากรู้
ไม่ดูไม่รู้หรอก
คือไม่ต้อง หนูขอพูดเอง คือเราอยากรู้อะ อยากเผือกเรื่องคนอื่นอะ จนมารยาทในการถามอะ มีไหมคะ สิบปี ยี่สิบปี ถ้าตัวคุณเป็นคนที่โดนอะ
ระวังหล่นนะเนี่ย
คุณจะรู้สึกไหมคะ
หนังจีนไงสิบปีก็ไม่สาง
<laughs>
ไม่ต้องถามหรอกว่าใคร
แค่นี้ยังไม่หาย
ทำอะไรยังไงบ้าง
หนูก็เหมือนกันนะ
พูดแค่ให้รู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิด
ไอ้พวกที่เราโดน
เข้าใจปะ
เข้าใจ
คนที่
แบบเนี้ย
แวดแวดแวด
มันฝังอยู่ในจิตสำนึกเรา
หนูอาจจะเลวลับหลังก็ได้ หรือหนูอาจจะดีก็ได้ แต่ตอนนี้ที่คุณมานั่งจี้ถามคำถามหนูอะคุณเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าคะ คุณอาจจะแย่กว่าคนที่เขามีปัญหากันด้วยซ้ำ ด้วยมารยาททางสังคม ที่เราควรถามหรือไม่ควรถาม เนาะ คิดว่าเรารับได้ขนาดนั้นไหม ในการที่คนมานั่งทะเลาะกันแล้วเราเอ่ยชื่อหรืออะไรเงี้ย คิดว่าประเทศชาติเจ็ดสิบล้านคนเรารับได้กันขนาดนั้นไหม มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจปะ คือหนูว่ายังไงหนูก็ต้องขึ้นไหล
ปิยดา
มันคือชีวิตหนู
ท้าใจ
คือพูดไป แล้วมันยังไงต่อ เข้าใจปะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะหลังจากที่แม่ลีแม่ของสาวแก้มบุ๋มเนี่ยได้ไปออกรายการนึงแถมยังพูดในรายการว่าเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดเจ็บใจที่สุดแค้นที่สุดนั่นก็คือเรื่องของเมื่อในอดีตค่ะเมื่อนางเอกชื่อดังคนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจไม่ขอร่วมงานกับสาวแก้มบุ๋มจึงทำให้ต้องเปลี่ยนนักแสดงกะทันหันนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะหลายคนเนี่ยก็เดาไปต่างๆนานามากมายจนกระทั่งมีชาวเน็ตเนี่ยโยงไปถึงนางเอกสาวอย่างขวัญอุสามณีอีกด้วยทางด้านสาวขวัญเนี่ยก็ได้ตอบแล้วว่าไม่ใช่ตนเองนั่นเองค่ะจนทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยทัวร์ไปลงไปโดนแซะกลับไปที่สาวแก้มบุ๋มนั่นเองค่ะว่าทำไมถึงเอาเรื่องเก่าเนี่ยออกมาพูดนั่นเองค่ะจนทำให้ล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าทางด้านสาวแก้มบุ๋มเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้เล่าอีกด้วยว่าแม่เขาไม่มีความรู้สึกหรอสิบปียี่สิบปีเขาก็ยังรู้สึกอยู่นั่นเองค่ะอางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็เห็นด้วยกับสาวแก้มบุ๋มกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะกับประเด็นเรื่องนี้งานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ